บุญ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ เมื่อบุญก่อตัวก็จะเป็นดวงสว่าง ติดแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา ดวงบุญนี้เนี่ย จะคอยประคับประคองสนับสนุน ให้เราสมปรารถนาในทุกสิ่ง ที่ได้ตั้งใจเอาไว้ สิ่งนี้พิสูจน์ได้ด้วยใจที่หยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บุญนี้จะทำให้เราสมบูรณ์พร้อมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุข กระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ฉะนั้น เราเกิดมาพบชาตินี้เนี่ย แม้จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ต้องทำ แต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ นั่นคือการสั่งสมบุญ เพราะบุญเป็นทั้งหมดของชีวิต เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุข และความสำเร็จทั้งมวล โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการทำใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เป็นสิ่งที่ต้องทำกันทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ เพราะเป็นทางเดียว ที่จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ชีวิตจะได้ปลอดภัย ทั้งในชาตินี้ชาติหน้า และทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในขุททกนิกาย เถระคาถาว่า อาทิสีลังปฏิฐาจะ กัลยาณนันจะมาตุกังปมุขขังสัพพธัมมานัง ตัสมาสีลังวิโสทเย ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดคุณงามความดีทั้งหลาย เป็นประมุขแห่งกุศลธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้น บุคคลพึงตั้งใจ ชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิด ศีลเป็นมนุษยธรรม เป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐาน ที่ทำให้มนุษย์สูงส่ง และแตกต่างจากสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะศีลห้า เป็นคุณธรรมของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ที่ถือปฏิบัติสืบๆกันมา ตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธกาล ศีลที่เราตั้งใจรักษา ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ของพระภิกษุก็ตาม ถ้าหากรักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว ก็จะมีอานุภาพ ทำให้กายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ จะทำให้เป็นผู้มีความองอาจ ไม่หวั่นไหวในที่ทุกสถาน แม้จะมีพยันตรายต่างๆเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ก็ไม่ครั่นคร้ามหวาดกลัว ความบริสุทธิ์ของศีล ที่สั่งสมมากเข้ามากเข้านี้ จะกลั่นกลายเป็นดวงศีล ที่ใสสว่างอยู่ภายใน ผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ย่อมเป็นที่เคารพรักของเทวดาทั้งหลาย อีกทั้งเป็นพลวปัจจัย ให้ได้บรรลุธรรมเบื้องสูงอีกด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องศีลแล้ว ในศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเป็นศาสนาที่มีมาก่อนพุทธศาสนา ก็ได้ความสำคัญว่า คุณธรรมสำคัญที่บุคคล ได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์นั้น คือการเป็นผู้ทรงศีล แต่หากขาดศีลเสียแล้ว ความเป็นพราหมณ์ก็ไม่สมบูรณ์ เหมือนเรื่องของโสณทัณฑพราหมณ์ ที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ โสณทัณฑพราหมณ์และบริวาร ได้เดินทางไปเพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระบรมศาสดาตรัสถามว่า บุคคลประกอบด้วยองค์เท่าไหร่ พวกพราหมณ์จึงจะบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ และเมื่อเขาจะกล่าวว่าเราเป็นพราหมณ์ ก็พึงกล่าวได้โดยชอบ ทั้งไม่ต้องถึงมุสาวาทด้วย โสณทัณฑพราหมณ์ดีใจมาก ที่พระพุทธองค์ตรัสถาม ในเรื่องที่ตัวเองมีความรู้อยู่แล้ว จึงกราบทูลด้วยความมั่นใจว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บุคคลประกอบด้วยองค์ห้าประการ พวกพราหมณ์จึงจะบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ และเมื่อเขาจะกล่าวว่า เราเป็นพราหมณ์ก็พึงกล่าวได้โดยชอบ ที่ไม่ต้องถึงมุสาวาทด้วย คุณสมบัติห้าประการคือ บุคคลผู้เป็นพราหมณ์ในโลกนี้ ประการแรก บุคคลนั้นจะต้องเป็นอุปโตสุชาตะ ทั้งฝ่ายมารดาและบิดา คือมีครรภ์ที่ถือปฏิสนธิ หมดจดดีตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านติเตียนได้ โดยการอ้างถึงชาติตระกูล ประการที่สอง จะต้องเป็นผู้มีการศึกษาสูง คือ ทรงจำมน เรียนรู้จบไตรเพท พร้อมทั้งคัมภีร์นิคันดุศาสตร์ คัมภีร์เกตุพศาสตร์ คัมภีร์สักรศาสตร์ คัมภีร์ปเพทศาสตร์ คัมภีร์อิติหาสศาสตร์ เป็นผู้เข้าใจตัวบท เป็นผู้เข้าใจไวยากรณ์ ชำนาญในคัมภีร์โลกายตะ และมหาปุริสลักษณะ ประการที่สาม จะต้องเป็นผู้มีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณผุดพอง มีรูปร่างคล้ายพรหม น่าดู น่าชม เป็นที่ดึงดูดตา ดึงดูดใจของผู้ที่ได้พบเห็น ใครได้เห็นก็เกิดความประทับใจ ประการที่สี่ จะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ไม่ขาด ไม่ด่าง ไม่พร้อย ประกอบด้วยศีลยั่งยืน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และประการสุดท้าย จะต้องเป็นบัณฑิต มีปัญญาเป็นที่หนึ่ง หรือที่สองของพวกปฏิคาหก ผู้รับการบูชาด้วยกัน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บุคคลประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้ พวกพราหมณ์ย่อมบัญญัติ ว่าเป็นพราหมณ์ และเมื่อเขาจะกล่าวว่า เราเป็นพราหมณ์ ก็พึงกล่าวได้โดยชอบ ทั้งไม่ต้องถึงมุสาวาทด้วย พระผู้มีพระภาค ตรัสถามต่อไปว่า ดูก่อนพราหมณ์ บรรดาองค์ทั้งห้าเหล่านี้ ยกออกเสียองค์หนึ่งแล้ว บุคคลประกอบด้วยองค์เพียงสี่ อาจจะบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ได้หรือไม่ และเมื่อเขาจะกล่าวว่า เราเป็นพราหมณ์ ก็พึงกล่าวได้โดยชอบ ทั้งไม่ต้องถึงมุสาวาทด้วย พราหมณ์โสณทัณฑะทูลว่าได้สิ ท่านพระโคดมผู้เจริญ บรรดาองค์ทั้งห้าเหล่านี้ ยกเว้นวรรณะก็ได้ บุคคลผู้เป็นพราหมณ์ แม้ประกอบด้วยองค์สี่เหล่านี้ พวกพราหมณ์ย่อมบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ และเมื่อเขาจะกล่าวว่า เป็นพราหมณ์ก็พึงกล่าวได้โดยชอบ ทั้งไม่ต้องมุสาวาทด้วย พระผู้มีพระภาค ตรัสถามต่อไปว่า ดูก่อนพราหมณ์ บรรดาองค์สี่เหล่านี้เนี่ย หากจะยกออกอีกประการหนึ่ง บุคคล ประกอบด้วยองค์สามเท่านั้น อาจจะบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ได้หรือไม่ ได้สิ ท่านพระโคดมผู้เจริญ บรรดาองค์สี่เหล่านี้ จะยกมนออกอีกองค์หนึ่ง ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ บุคคลแม้ประกอบด้วยองค์สาม พวกพราหมณ์ก็ยังบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ และเมื่อเขาจะกล่าวว่า เราเป็นพราหมณ์ ก็พึงกล่าวได้โดยชอบ ทั้งไม่ต้องถึงมุสาวาทด้วย พระผู้มีพระภาค ตรัสถามต่อไปอีกว่า ดูก่อนพราหมณ์ บรรดาองค์สาม ที่เป็นคุณสมบัติของพราหมณ์นั้น หากจะยกออกเสียอีกองค์หนึ่ง และประกอบด้วยองค์เพียงสองข้อเท่านั้น อาจจะบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ได้หรือไม่ พราหมณ์โสณทันดะ ก็ยังทูลยืนยันว่า ได้ คือยกเรื่องชาติออกไป เพราะชาติไม่สามารถ ทำให้คนสูงขึ้นหรือต่ำลง ขอให้เพียงบุคคลนั้น เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลที่บริสุทธิ์ และปัญญาที่เฉียบแหลม สามารถสอนตัวเองและคนอื่น ให้ขึ้นสู่หนทางความหลุดพ้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์เหมือนกัน ในขณะนั้น พวกพราหมณ์ที่กำลังนั่งฟังอยู่ รู้สึกไม่พอใจในคำตอบของโสณทันดพราหมณ์ ได้กล่าวคัดค้านกันว่า ท่านโสณทันดะ ท่านจะได้คล้อยตามพระสมณโคดมให้มากนัก ท่านโสณทันดะกล่าวลบหลู่วรรณะ กล่าวลบหลู่มน กล่าวลบหลู่ชาติ กล่าวคล้อยตามวาทะของพระสมณโคดมฝ่ายเดียวเท่านั้น ทำไมจึงไม่เป็นตัวของตัวเอง และไม่ยึดมั่นคุณธรรมห้าประการ ที่พราหมณ์ทั้งหลายได้ยึดถือกันมาเล่า ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพวกพราหมณ์ว่า ถ้าพวกท่านคิดว่า พราหมณ์โสณทันดะอ่อนการศึกษา พูดไม่ถูกต้อง มีปัญญาทราม และไม่สามารถ จะโต้ตอบกับพระสมณโคดมในเรื่องนี้ได้ พราหมณ์โสณทันดะก็จงหยุดเสีย พวกท่านจงมาสนทนากับเราเถิด แต่ถ้าพวกท่านคิดว่า พราหมณ์โสณทันดะเป็นผู้หูสูตร ผู้ดี เป็นบัณฑิต และสามารถจะโต้ตอบกับพระสมณโคดมได้ พวกท่านจงหยุดเสีย พราหมณ์โสณทันดะ จงโต้ตอบกับเราต่อไป เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พราหมณ์โสณทัณฑะ ได้กราบทูลขอโอกาสว่า ขอพระสมณโคดมผู้เจริญทรงหยุดเถิด ข้าพระองค์เองจักโต้ตอบกับพวกเขา โดยชอบแก่เหตุเองพระเจ้าค่ะ ส่วนว่าโสณทัณฑพราหมณ์ จะอธิบายเหตุผลตัวเอง ให้พวกพราหมณ์เข้าใจและคล้อยตามได้อย่างไรนะ เราค่อยมารับฟังกันต่อในคราวต่อไป สำหรับวันนี้ ให้เราฝึกฝนอบรมใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกันให้ได้ ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ